เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF R15M นะครับผมปี 2022 นะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆเลยนะฮะ เป็นระบบเบรก ABS แล้วนะครับผมชุดสีเดิมจากโรงงานสวยๆ กริบๆแบบนี้นะฮะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคาดด้วยสีดำนะ เครื่องยนต์ 155 cc VVA นะครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะฮะ คันนี้เดิมๆทั้งคันครับลูกค้าสวยมากๆเลยนะ ไฟหน้า Full LED นะครับผมโช้คหน้า Upside Down ครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะฮะ ระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกติเลย รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆ ใสๆแบบนี้นะฮะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบระบบไฟติดครบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้นะฮะลูกค้านะ ได้กุญแจสำรองมาด้วยนะครับผมได้มาถึง 2 ดอกเลย เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ 7,100 โลเท่านั้นครับผมเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมเครื่องนิ่มๆเลย ประมาณนี้นะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลเลยนะครับผม เจ้าคันนี้นะครับผมสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ